เอา ทีมงาน กลุ่มลุ่มศิลป์
เอาเอาอันนี้ต้องเต่าก่อน
วางได้ก็ฟันวางได้ก็
มันมันเจียวผมอยู่นั่น
เพิ่นน่ะผู้ใดเพิ่น
ไม่รู้
ยังใหญ่
มันมาบอกซื้อถามหรอก
บ่บ่แม่นเว้าเว้าเนื้อเรื่องมันด้วยว่าเป็นจังได หรือมันหรือหรือมันตัวซื่อนะ
ผมบ่เล่น
เพราะมันเป็นการหยอกแต่ว่า รู้สึกว่า
ผมมันอยู่ข้างพี่
บ่ฝันวางใด
เก็บไปฝัน
นี่บ่น่าเป
ฮะ
ฝันวางได้ก็
บริษัทมึงโง่เลยนะซื้อแต่ว่าเสียวเสียวเสียวบ่กล้าอาบน้ำเลย
เด้ เอ
คือไงถ้าคนคนเริ่มร้อนเก็บไปฝันนั่นแหละ
อ
ร้อนซ่าครับร้อนกูดีไม่มีอีกหรอก
ผมบ่ได้หรอ
แล้วสิย้านนี่ยังล่ะ
โอ้แม่งโคตรห่อนเนาะตัวหนูแม่งที่ไหนเข้าไป ไม่ได้เรื่อง
โอ้ยถ้าผมอยู่
แต่ก่อนมันหน้าเปเด้บางเนี่ยหน้าอ้วนเนี่ยมันจ่อยหน้าแหลมกว่าตัวเก่าแหม คือเป็นจั่งซั้นเนาะ
มันยังไงเนี่ยมันก็จะบอกนายแล้วนั่นแหละ
เอาไปเอามาหน้าแหลมบ่นี่แหมเออเด็กน้อยเนี่ยมันกำลังสิสัตว์เนาะ กำลังสิใหญ่แหม
เก่ง
มันอ่านวลี
ผมทานบ่อยจ่อมันกินมือจ่อ
เนี่ยเขาบอก เขาเลยกินเหมือนต้องทำเลยเขาเลยกินเหมือนต้อง
ว่าดูอยู่สองพัน เอาแบบพุทธัน
ได้ ได้ได้ เนี่ยเอาเรื่องที่จะ
นี่
ต้องสั่งเป็นสไตล์การแต่งตัว
เกี่ยวตำรวจมันเป็นแบบ
เอ๊ะได้ขึ้นแบบ
เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่อันมาเลย
เตรียมงานเตรียมงาน
ไม่อันมาบอกไม่อะ
อืม โอ้ต้องแก้วก็เล่นปะ อ๋อตามสูตรสร้างแหละ ทางนี้ก็เฮ็ดหอกฐิน ตูบตูบ
ว่าบอกเขาอยู่ว่าเขาอยู่ว่า
อืมทำประตู
เอาเขาไหม เออ มันก็จับหัวนั่นใส่มันใกล้เคียงกันได้
เดี๋ยวนะ
เอาออกไปมันสุด บ่ดึงออกไปมัน
ดึงออกไปมันสุด
เออ เอามาใส่กันไว้
<laughs> เอาใส่ เอาปากแผลมันใส่กันไหม
ว่าเออ
ปากแผลมันใส่กัน
ให้มันใกล้เคียงไว้อะนะ
ไปเที่ยงแล้ว
เอาละ เข้าใจไป
เอาเที่ยงแล้ว วันนี้เข้ากันแล้วนี่วันนี้
เออ
เอาเรื่องโอ้ย
โอ้ย
แล้ว
เฮ็ดของเขามันต้อง ใจเย็นๆ
คือต้องผีสีได้ตัวของไม่เลยตัดผีเดียวเลย
ที่ได้มาตัดให้กูไม่ได้นี่
เอาอย่าง
นี่
เอาอย่างตัดไป
มันเดียว
มันมันมัน มันบิดมันบิด
ตัดตัดตัว
ยกไฟเบอร์มาตัว
เขาอยากกันหรอ ลูกหูหน่อยอยู่
เห็นเกียร์ว่าซั่น
ตัดให้มันเข้ากัน
ตัดได้
วันแต่เนาะพอเอ้ย
ตัดได้ก่อนตัดเลยตัดตัว
ตัดตัดตัวตัด เอามันได้หรอก อย่าให้ปลายมันขาด ปลายเหลี่ยม เห็นบ่ เอียงออกไปนะ ไป มันปุ๊บไปตัวนี้มันเข้ากับ เข้าปะ เดี๋ยวไปเบิ่งยังบ่เบิ่ง
คือได้ไหมฉีดก็บ่ฉีดเลย
โอ้ สาธิตก้อนจันทร์ไหนเบิ่งแล้วเนาะ
บ่บ่บ่ไม่อยู่จำดอกเยอะมันฉีดให้เลย
มันแบบผมปวดบ่
นี่ก็เฮ็ดแบบ
ก้อนจันทร์
มันโอ้ยก็มีการเฮ็ดนี่แล้ว นี่เดี๋ยวมาเลยไม่ส่งคุกเลย
ก้อนจันทร์บ่เอาเนาะ
บ่บ่
นี่
น้ำลงเลยบ่เนี่ย
ถึกเนี่ย
เออเอา
นี่
เออเอา เวียน ไปรู้จักแล้ว
พูดมาเลย แต่ว่าลูกคนตันมาแห้งเลยล่ะ ว่าพี่น้อง
ไม่ใช่หนวดเขาเอิ้นว่าอีหยังนี่
ยังเหรอถามไปอะไร
ไม่ครับไม่แถวเด้อ
เอาผู้เฒ่าเนาะถามผู้เฒ่าได้นี่
บอกเฟี้ยงบอกเฟี้ยงการเทิม
ที่
แล้วผู้เฮ็ดอยู่กับบ่ฮู้จัก
เดาเอาดิ
ทางไม่อยู่
เออ
ใจเนี่ยมักคือได้แล้ว เป็นตะกร้าอันสั้นได้นะเว้ย
ผู้หญิงก็ทำไม่ยิ่งนะ คือแบบ
จังว่า
ผู้หญิง
ผู้เก่งก็มีอยู่หรอกว่าแต่ว่าเก่งเยอะ
อันผู้ยิ่งได้ผู้นำสิมีแต่ผู้ยิ่งเหรอเนี่ย
มันก็จะเป็นไปเบิดแล้วว่าเขาก็จะให้ผู้ยิ่งก็คนตัว
บัดนี้ก็สิว่า หมู่สิบสี่น่ะ มีอยู่เรียกกำนันแล้วที่
ยิ่งไม่กินเหล้าเลย
ครับมันสามแผ่นสี่
บ่หรอวะ
สามแผ่นเสีย
ซอยกับวันนี้กันยิ่งกว่าหน่อย
โอ้คนมาเฮ็ดงานวัด
กินหลายได้ไหม กินหลายได้ไหมกินหน่อยไหม กินหลายเลย ต้มปลาไม่ อยากมี กินแค่พวงพวงไม่ได้กิน
เอาลูกผู้ใดนี่
ลูกพง
โอ้ พงแม่ยง
พง พอมันนอนเล่นพอแล้วเนี่ย ลำจอด มาลำจอดลุกไปเลย
ไม่ครับผมไปเมื่อคืนนี้ ขนาดเก็บสามแต้มเลย จะใช้เลยละกัน
ผมโดดสูงนะ
เขาซุ่มกันมันแซ่บ
มานี่เลยเหรอ เขาเจ็บหนอกมากนะ
มันเป็นป่านะ
บ้านเขาเหมือน ไม่มีอะไรเสียไม่หรอกกำแพงกำแพงสูงก่อนสนามสี
เว้ยสองเมตร
เอาพี่เลย อันนี้ผมยินยาสมัย
งาวัน
ไปล้างแผลไปพอบัน ล้างแผลไป
ล่าง ทำไม
เดี๋ยวน้ำมันเลี้ยงผาน้ำพาอาจารย์ไม่อยู่เลย เงื่อน เงื่อนล้างแผลของเขาก่อนบ่
ล่างทุกมือนะ
จักมือเขาให้ล้างจักมือ
คนละทุกวันดี
บ่
ล่างทุกมือ
เฮ้ยกันใช้น้ำมันเลี้ยงผาเขาสิว่าป่ะ หมอ เด้
ดี นี่น้องก่อนน้ำหมู เงินก่อนน้ำหมู
กินเขาบ่ได้กินได้แต่หวาน
กินได้อยู่มันกินแล้ว
พี่โอ้
เรื่องมาสดหวาน
เออ
ไอ้นั่นมันที่เพื่อนแล้ว ไปบวชแล้ว บนไปเนี่ย โอ้ไอ้เรื่องบนไปเนี่ย
หมอลำสอดวัดเนี่ย
แม่ก็ไปสอดแข่งเขาว่า
ยังกุ้งกุ้งอยู่เบิดอยู่ตัวหน้าได้ยินหลายข้อมูลอยู่
เสียงหมอลำว่ามันเสียงเขาเลย ที่เขาเห็นมา
บ่มีหยังเงินเราเด้อแค่เงินทั้งเงินนั่นล่ะ
ผู้นำ
ผมหงอกผมบ่ค่อยหงอกมันก็ตามันไปกันล่ะ แต่ว่าหนูบ่ค่อยผมหงอกเลย
หาจังได๋บ่คือบ่จับ
หลายเลยนี่
เออ
เดี๋ยวเขาแม่มากเขาลูกสาวนั่นเรา
หลายคือเก่า อืม
เออไม่ได้บ้านบุญเลย น้องบอกว่าไปกินพูดจะมาแต่ขาย
ข้าวสวยซุ่มกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปาดไฟบ่เข้าเนาะ ปาดก็ดอกเขาไว้ที่นั่นเลย ได้เมียก็เว้ามาเจ๊ล่ะบ่ต้องไปเฮ็ดใต้ผู้นั้นผู้นี้ดอก
ภวะปันตรายโยสุขีติกายุโกภวะวิวาทนาสิเลสเนจังวุธา